อ้าวสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับนี่มามากับเจ้าปืน เจ พี สามแปดสาม นะครับนี่รุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรลำกล้องยาวขายดีที่สุดในร้านเลยก็ว่าได้นะครับนี่รุ่นนี้นะฮะวันนี้เรามาทำอะไรเราจะมาทำการแต่งปืนให้กับน้อง น้องเอ่อ น้อง ณัฐพงศ์ ใช่ป่าวะณพงศ์เนี่ยชื่อประมาณเนี้ย ทะนันปานะครับจากลำพูนนะครับผมนี่จากจังหวัดลำพูนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ เราจะทำการจัดส่งสินค้าตัวนี้ไปให้น้องเขาแต่น้องเขาซื้อปืนตัวนี้แล้วก็พี่ครับแต่งให้ผมด้วยครับนะซึ่งต้นแคปกันคิดค่าแต่งสิบบาทเท่านั้นฮะ เมื่อวานเนี่ยแต่งไปนี่นิ้วแหกไปเลย เออแม่งไม่รู้โดนอะไรบาดปืนนี่แหละ <laughs> เออแม่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนข้างๆนะดู <coughs> นะอ่ายังไม่ได้แกะนะนี่ยังไม่ได้แกะ ไง นะยังไม่ได้แกะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยตัวนี้เป็นลำกล้องสีเงินนะครับ ใครอยากให้มันแบบว่า เหมือนจริงกว่านี้นะก็เอาไปพ่นสีไปทำสี พ่นเป็นสีดำก็ได้ง่ายดีหาซื้อง่ายดีสีสีดำอ่ะ เออ นั่นก็สวยดีเหมือนกัน นี่ ใจจริงพี่ก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะได้ปืนกันไปแล้วเนี่ยอยากให้ตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองเลยแล้วก็ถ่ายรูปอ่าแล้วก็มาโพสต์ลงใน Facebook ของทางร้านอ่าเพื่อมาดูกันว่าเฮ้ยปืนของแต่ละคนเนี่ยเอามาโชว์หน่อยได้ไหมว่าของใครแม่งเจ๋งวะ อ่าฮะนั่นแหละครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองยิงก่อนนะ อ่ะเริ่มแรกฮะเดี๋ยวดูโม่ก่อน <coughs> โม่เบอร์อะไรวะเนี่ย โม่เบอร์ เบอร์สิบหกโอ้โหเบอร์สิบหกด้วย เบอร์สิบหกนี่ หวยออกวันที่สิบหกพอดีอย่าลืมไปซื้อหวยนะนี่ โม่ก็สะอาดเอี่ยมนะครับนี่ <coughs> โอ้ย ขออภัย ช่วงนี้อากาศมันเย็น นะนี่โอเคโม่สะอาดเอี่ยมยังไม่มีการยิงนะครับ นะ ตัวโม่ตรงนี้นะฮะลูกโม่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินเข้มนะโอเคยังไม่ได้มีการยิงนะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน โอเคนี่นะ ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะทำการตัดแต่งเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ พวกนี้มันก็จะมีพวกแบบพลาสติกที่มันยื่นๆออกมานะเดี๋ยวพี่ก็จะทำการตัดแต่งให้อย่างนี้พวกนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ตรงนี้สันนี่เห็นไหม พวกนี้นะ อ่า นะเดี๋ยวอันนี้วางไว้ข้างนอกก่อน ฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ปึ๊บ ค่อยๆแกะ อย่างที่เคยบอกไว้ทุกคลิปนะครับก็คือน็อต อยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยวางให้มันถูกตำแหน่งนะเวลาแกะนะอ่าเพราะว่ามันสลับกันไม่ได้ความยาวของน็อตมันไม่เท่ากันนะจำไว้ มาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยการปรับแต่งนะครับก็ ทุกคนก็น่าจะปรับแต่งกันเองได้นะ นะถ้าเกิดใครอยากจะปรับแต่งเองนะไม่ต้องมาเสียตังค์สิบบาทให้กับทางร้านก็ได้นะเผื่อใครอยากจะลองแบบแกะด้วยตัวเองนะแต่ก็ เนี่ยสิ่งที่พี่ทำก็คือพี่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแกะยังไงนะ เออเผื่อจะได้ทำกันเป็น ไม่ใช่แบบเอ้ยแม่งร้านอยากได้ตังค์เว้ยไม่ใช่นะ อ่า ถ้าเกิดใครทำได้ก็เอาไปทำ จบ นี่เขาค่อยแกะ น็อตอยู่นี่น็อตอยู่นี่ อืมค่อยๆแกะ เนี่ยแกะแต่ละชิ้นก็ต้องระวังให้ดี อย่าไปบิดมันมาก แกนมันจะหักข้างใน อ่าต้องค่อยๆถอด ไม่ใช่อยู่ดีๆมางัดงัดงัดเลยเนี่ยไม่ได้นะ หักหมดนะเพราะมันเป็นพลาสติก จะให้อยู่กับเรานานๆก็ต้องทนุถนอมมันนิดนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพลาสติก เออเห็นไหมตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น พลาสติกที่มันแบบส่วนเกินเด้งออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดมัน นะ อ่าเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันจะมีค่าพวกนี้เนี่ย ฮะ <coughs> อ่ะค่อยๆแกะนิดหน่อย บอกเลยว่ากระบอกลำกล้องยาวเนี่ยคือแกะง่ายสุดแล้ว ส่วนไอ้สีดำเนี่ย ลำกล้องสั้นเนี่ย แกะยากมากจริงๆเพราะว่า ล็อตใหม่ๆเนี่ยเขาชอบอัดกาวอัดกาวไว้แน่นมากพอมันแน่นมากเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็แกะยาก พอจะแกะก็คือแบบมันก็ตัวปืนมันก็อาจจะเยินๆเป็นนิดๆนึงนะเออดังนั้นก็เลยคิดพี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราไม่แกะ ปืนสั้นสีดำแล้วดีกว่าไม่รับแต่งปืนสั้นสีดำแล้วดีกว่า อืมเพราะว่ามันแกะยาก เออถ้ามันขันน็อตแบบเนี้ยแกะง่ายๆอย่างเงี้ยเออค่อยน่าแกะหน่อย แล้วมันยากไปหน่อย นี่ดูสปริง นี่ตรงนี้เราเดี๋ยวเราก็ต้องแต่งตัดตรงนี้ อ่าฮะ เนี่ยส่วนที่ปืนถ้ารุ่นนี้ที่มันจะชอบมีปัญหาเลยก็ก็ก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนี่ตัวนี้ นี่ตรงนี้ ชัดชัดด้วย นี่ตรงนี้ตัวเดียว ที่จะเป็นปัญหานะ อืม พี่ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยทางทางร้านเนี่ยจะทำตรงพวกเนี้ย ให้กลายเป็นเหล็กให้หมด มันก็จะแข็งแรง อ่ะแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วแล้วมันมันตรงนี้มันแตกนะสมมุติมันมันหักเพิ่มเนี่ย ที่จริงก็ทำไม่ยากนะแก้ไม่ยากก็คือเอาชิ้นส่วนของมันมานะเอา ชิ้นส่วนมันมาทากาวติดกาวแล้วก็อัดกาวไว้ตรงนี้ อ่ะถ้าเกิดติดกาวแล้วมันไม่อยู่จริงๆ ให้ใช้ความร้อน เอาพวกหัวแรงนะเอาหัวแรงมาเลยเอานี้มาตั้งมาติดไว้ตรงนี้ก่อน ถ้ามันหักปุ๊บเอามาติดไว้ มากดกดไว้แล้วเอาหัวแรงมาร้อนๆรู้จักไหมหัวแรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาหัวแรงให้ดู อ่ะนี่คือหัวแรง หรือปืนที่เขาเอาไว้อ่าเชื่อมพวกสายไฟทั้งหลายนะนะนี่เอามาแล้วก็เอามันมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เปิดให้มันได้ความร้อนปั๊บแล้วก็เอามาจี้ จี้บริเวณข้อต่อมัน นะแล้วก็เอาลูบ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 ให้เนื้อพลาสติก ของของโคนมันเนี่ยอ่ะเชื่อมกันกับไอ้ส่วนที่หักปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้ามันน้อยเกินไปไปหาไปหาลูกแก๊ปลูกแก๊ปที่ที่เล่นแล้วอ่ะที่ยิงแล้วอ่ะนะเออไปหามาแล้วก็มาวางไว้ข้างๆกันแล้วก็เอาความร้อนเนี่ยจี้จี้จี้แล้วก็ แล้วก็อ่าเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ลูกแก๊ปอ่ะสีแดงๆนั่นน่ะ เออให้มันละลายเพราะลูกแก๊ปมันเป็นพลาสติกไงพอมันละลายปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมกับตัวตัวที่มันหัก แค่นี้แล้วปล่อยให้มันแห้งมันจะแข็งเป๊กเลยเหมือนใหม่เลยอ่ะ อ่าแค่นี้เอง ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายมาก นะฮะใครทำไม่ได้ก็บอกผู้ปกครองให้ช่วยทำหน่อยนะถ้ามีอุปกรณ์ก็ลองทำดู ถึงแม้ว่ามันจะราคาปืนราคาแบบราคาไม่ได้แพงอะไรมากนะแต่ก็ปืนทุกกระบอกมันมีคุณค่าของตัวมันเองนะ ฮะ ยังไงก็ <coughs> พี่บอกเลยว่าทุกกระบอก มันคือจิตวิญญาณของแต่ละกระบอก ดังนั้น ควรเก็บมันไว้ให้ดีนะอ่ะตัวไหนที่มันพังถ้าเกิดว่าเราซ่อมไม่ได้จริงๆก็ควรเก็บไว้นะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นปืนรุ่นพี่พอเราซื้อปืนตัวใหม่มาก็เป็นปืนรุ่นน้องเน่เป็นไง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตัดแต่งสปริงกันเลยนี่นี่คือตัวนี้นะปึ๊บ <coughs> เอาออกมาปึ๊บมันก็จะเป็นเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันจะ โดกเดกโดเดโดเดอย่างนี้นะ นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแต่งมัน เออแต่งมัน เดี๋ยว แหมอันนี้มันเอียงงี้วะ อ่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวพอเวลาผมเออไอตัวง้างมันก็จะอย่างนี้มันก็จะดีขึ้นมาอย่างนี้ดังนั้นอยากให้มันอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้แทน เออ เห็นไหมเห็นไหมเออมันชอบไปชักข้างล่างไง ที่โต๊ะเลยนะ ต้องจับให้มันตรงๆเลยนะ เดี๋ยวต้องเทสดูก่อน ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม นี่มันเป็นเพราะว่า มันมีชิ้นส่วนที่มันเป็นสีกันอยู่เดี๋ยว พี่ก็จะต้องตัดแต่ง ในบางส่วนให้ เห็นไหมได้ยินเสียงไหม นั่นนั่นแหละหน้าที่ของของทางร้านในการปรับแต่งนะ โอเคส่วนสปริงไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะเดี๋ยวจัดอีกหน่อยดีกว่า อันนี้เห็นไหมเราจะได้รู้ระยะของมัน นะ อ้าวลืม ลืมไอ้ที่ตัด มานี่ที่ตัด ใครถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำเองที่บ้านนะก็ใช้กรรไกรตัดเล็บเอาก็ได้นะ เห็นไหมตรงนี้มันก็จะมีพลาสติกที่ยื่นออกมา เวลาตอนที่มันแบบหมุนนะหมุนยังไงมันก็จะไปขูดกันดังนั้นก็ต้องตัดแต่งให้เรียบร้อย อ่ะ นกสับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ววางไว้ข้างๆปึ๊บตัวนี้ ตัวนี้นี่ ยังไงยังไงยังไงอ่ามีตรงนี้ ตัดให้เรียบร้อย อ่ามีข้างล่างนี้ นี่ แล้วข้างๆนี้เห็นไหมเดี๋ยวมันโผล่มา อันนี้ก็ตัด นี่ข้างหน้านี้อีก ตัดดิเออเออเห็นไหม นี่ก็ตัด เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยต้นแคบกันเรากินเงินเด็กสิบบาทค่าแต่งปืนไม่มีอะถ้าเกิดว่าใครไม่ไว้ใจก็เอาไปทำเองยกนี่ไงเห็นไหม นี่ไปเรื่อย อ่านี่จะละ ตัวนี้ แน่มา ดูทดสอบยิง ลื่นดังใจนิ้ว อ่ะยิงไป เออ เรียบร้อย ของน้องน้องอะไรวะเดี๋ยว น้องณพงษ์ณัฐพงษ์ณพงษ์นี่แหละธนันป่าจังหวัดลำพูนนี่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบหลังจากทำเสร็จแล้วนะ ถ้าน้องอยากจะเจ๋งกว่านี้นะน้องก็ ไปไปทำสีเอานะ เออแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยมานะ แบบก็เรียกว่าปืนของตัวเองอะไรเงี้ยนะ แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึง <laughs> อ่ะโอเคตรงนี้พี่ก็ทำสปริงตรงนี้ให้ใหม่แล้วนะ เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าตอนแกะออกมาเนี่ยคือมันจะ อ่ามันประกอบจากโรงงานอะข้างในมันหลุด มันก็เลยดุ้งออกมานะก็เลยตอนนี้ก็แก้ให้แล้ว พี่เลยบอกไงว่า แล้วบอกทุกๆคนเลยนะว่า ปืนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แกะได้ครบทุกส่วน ทุกชิ้นส่วน ดัดแปลงง่ายนะใครอยากทำให้สปริงตรงนี้มันแบบ มันแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะเนี่ยเพราะมันแกะตรงนี้ได้ไง เนี่ยน็อตตรงนี้ได้มันก็จะแต่งยังไงก็ได้ นะสนุกมากปืนตัวนี้ เนี่ย ปืนรุ่นไหนก็ได้ที่มันแบบว่าแกะได้ครบทุกทุกส่วนทุกชิ้นน่ะเนี่ยปืนรุ่นนั้นแหละถือว่าเจ๋ง นะ ก็เหมาะกับสายดัดแปลงอย่างพวกเรานะอ่านี่ลองยิงดู นะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋ง เฮ้ยกระบอกนี้ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ ตรงทุกเม็ด รุ่นนี้ก็ผลิตมาล็อตล็อตนี้ผลิตออกมา คือปืนจะดีไม่ดีเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่จะบอกให้ทุกคนฟังก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยู่ที่โม่ตัวนี้ ถ้าโม่ตัวเนี้ยมัน ตำแหน่งของแฉกแฉกของมันเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยตำแหน่งแฉกแฉกของมันเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ในระยะที่ที่ถูกต้องของมันสัดส่วนของมันอ่ะ มันจะทำให้ เวลาพอมันหมุนน่ะมันหมุนมาเจอนกสับตัวเนี้ย ค้อนตอกเนี่ยมันจะตอกได้ตรงมากตรงเป๊ะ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  นี่คือที่มาของแตกทุกเม็ด นะ นี่ประมาณนี้รุ่นนี้ถือว่าทำมาดีมาก ก็จะบอกก่อนเลยว่าไอ้ เอ่อสีซ้ำเอ้ยไม่ใช่สีซ้ำอ่าเป็นปืนปืนสั้นอ่ะสีดำอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ สิ่งที่จะเจอบ่อยๆเลยก็บางทีมันก็บางล็อตนะบางล็อตจากโรงงานเงี้ยตรงนี้มันจะไม่ค่อยตรง ดังนั้นพอเวลาจะยิงเงี้ยมันอาจจะเบี้ยว อะไรแบบนั้น ก็ต้องวัดดวงกันแหละฮะ นี่ แต่ที่จะบอกเลยก็คือแบบว่า ลำกล้องยาวเนี่ยถือว่าดีมาก ดูดิผิวไหม หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผิวมาก เออ อยากได้เลยเนี่ยกระบอกนี้ ถือว่าเป็นกระบอกที่ ที่ดีและสมบูรณ์แบบที่สุด อีกกระบอกหนึ่งเลยนะ เอออันนี้เข้าท่าเนี่ยอยากจะเก็บไว้เล่นเองเลยเนี่ยไม่ขายละแม่ง <laughs> ถือว่าเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋งส่วนนี้ ปืนของต้นแคปกัน นี่ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเล่นปืนกระบอกนี้เยอะหน่อยนะก็เอามาเล่นเพื่อทำการแล้วเขาเรียกอะไรนะแบบทดสอบด้วยคุณภาพว่าเป็นยังไง นะ ก่อนที่เราจะทำการ ผลิตตัวนี้ออกมาในแบบ ลำกล้องสั้นแบบนี้ นี่ลำกล้องสั้นแบบนี้ กับลำกล้องยาวแบบนี้ นะ แต่อันนี้มันยังแบนๆไปหน่อยเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นวงกลมเลยยาวไปเลย นะเออแล้วก็ขยายขนาดเนี้ยให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง อืม แล้วก็ทำให้ อ่า ตัวโม่เนี่ยมันสามารถที่จะ ใส่ กระสุนได้ กระสุนหัวพลาสติกอ่ะหรือว่าใส่อ่าลูกปืนอัดลมได้นะเวลายิงออกไปเนี่ยที่เนี่ยปึ้งเนี่ย นี่มันก็ได้ออกไปทางนี้ อ่ะนี่คือคุณสมบัติพิเศษของทางร้านเรานะที่จะไม่เหมือนใครๆแน่นอน อ่าประมาณนั้น ซึ่งรับประกันได้เลยว่า ไม่มีร้านขายปืนแก๊ปที่ไหนทำแบบนี้แน่นอน นะเพราะว่านี่คือความสามารถพิเศษของร้านเราต้นแคปกัน นะในการสร้างปืนแก๊ปพลาสติกออกมานะเพื่อให้เด็กทุกคนได้เล่นกันแน่และเสร็จเรียบร้อย และเราวันนี้เราก็จัดการแต่งปืนให้กับน้องณพงษ์ณัฐพงษ์ <laughs> ท่านันป่าอ่ะจากจังหวัดลำพูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บ มันเข้าไปในกรุ ของมันเหมือนเดิม แล้วเราก็จะทำการส่งให้กับน้องต่อไป นะเดี๋ยวจะไปส่งให้ อ่าน้องเขาเอาแค่นี้ใช่ป่าวะ อ๋อ น้องเขาเอาลูกแก๊ปด้วยนี่วะลืมไป อ่ะ ประมาณนี้อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ด้วยนี่เป็นกำลังใจให้พี่นิดนึงนะพี่จะได้ทำคลิปต่อๆไปอ่า อ่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเจ๋งๆมาแนะนำมาโชว์กันอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายกันให้ดูในครั้งต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวต้องไปส่งปืนก่อนนะวันนี้มีอีกหลายกระบอกเลยที่ต้องส่งโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ